คุณค่าของความเป็นมนุษย์ คือการได้สั่งสมบุญอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่ต่างละเลยกันมาก มัวแต่ทำมาหากิน สนุกสนานเพลิดเพลิน ไปกับเบญจากามคุณในโลกนี้ เลยลืมนึกถึงโลกหน้า มุ่งแต่ประโยชน์ในปัจจุบันเป็นหลัก มีการต่อสู้แข่งขัน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน มีทั้งคู่แข่งและคู่แค้น ซึ่ง ยากมากที่จะไม่พลาดไปทำบาปอกุศล ครั้นไม่สั่งสมบุญกัน ไม่ได้ให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา ชีวิตจึงเศร้าหมอง เมื่อตายไปแล้ว จึงระทมทุกข์อยู่ในปรโลก ไปเป็นกายสัมภเวสีบ้าง เป็นภูตผีปีศาจบ้าง เป็นเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานก็มี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงไปรู้ไปเห็นภพภูมิต่างๆ ของสรรพสัตว์ ผู้ตกยากเหล่านี้ แล้วก็นำมาบอกเล่าให้พวกเราได้รับทราบ เพื่อจะได้ไม่ประมาทกัน ฉะนั้น เมื่อได้โอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก่อนชวานของชีวิตจะวูบวับดับไป เราต้องรีบเร่งสั่งสมบุญบารมีกันให้มากๆ จะได้มีชีวิตในปรโลกที่สดใส คือ มีสุคติเป็นที่ไปกันทุกคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย เอกนิบาตว่า เอตทัคคังภิกขเว มะมะสาวิกานังอุปาสิกานัง เมตตาวิหารีนังยติทังสามาวตี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาอุบาสิกาผู้เป็นสาวิกาของเรา ผู้มีปกติอยู่ด้วยเมตตา พระนางสามาวดีเป็นเลิศ ที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ได้เล่าเรื่องของบุคคลในประวัติศาสตร์ ทางพระพุทธศาสนาสองท่าน คือ พระเจ้าอุเทน และโคสกะเศรษฐี สำหรับวันนี้ มีเรื่องของยอดมหาอุบาสิกา ผู้เป็นเลิศทางด้านมีปกติอยู่ด้วยเมตตา คือพระนางสามาวดี ผู้เป็นอัครมเหสี ของพระเจ้าอุเทน มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ สำหรับชีวิตในสังสารวัฏของพระนางนั้น มีประวัติที่เราเองก็คาดไม่ถึงว่าพระนางจะพลั้งพลาดไปทำบาปมหันต์ ได้เผาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งเป็น ทำให้ต้องไปเสวยวิบากกรรมในมหานรก เป็นเวลายาวนาน อย่างไรก็ตาม บุญที่เคยทำเอาไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลายพระองค์ และอธิษฐานให้ได้เป็นผู้เลิศ ในด้านเป็นผู้มีปกติ อยู่ด้วยเมตตา เมื่อ100,000 กัปที่ผ่านมา ก็ยังตามมาส่งผล ให้ท่านได้สมปรารถนา ชีวิตในสังสารวัฏ จึงมีทั้งสุขและทุกข์ คลุกเคล้ากันไป ขึ้นอยู่กับว่า ช่วงไหนบุญหรือบาปชิงช่วง ส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีท่านหนึ่ง นามว่า ภัททวติยะ ในภัททวดีนคร ได้เป็นเพื่อนรักที่ไม่เคยพบเจอหน้ากันกับโคสกะเศรษฐี แต่ก็ส่งเครื่องบรรณาการไปมอบให้กันและกันอยู่เสมอ ซึ่งถือว่า เป็นหลักการทำธุรกิจที่ได้ผลมาก เพราะเมื่อพ่อค้าเศรษฐีผู้เป็นสหาย ขนสินค้ามาขายอีกเมืองหนึ่ง ก็จะได้รับการเปิดทาง ให้ค้าขายอย่างสะดวก ไม่กีดกันและไม่โกงราคา เข้าทำนองที่ว่า มีพรรคมีพวกสะดวกสบาย มีมิตรมีสหาย ค้าขายสะดวก การทำธุรกิจจึงดำเนินไปได้ด้วยดี ต่อมาได้เกิดอหิวาตกโรค ที่เมืองภัททวดี เมื่ออหิวาตกโรคระบาดแล้ว แมงวันจะตายก่อน แต่จากนั้นตั๊กแตนหนู ไก่สุกรสุนัข แมวโคและมนุษย์ ก็ทยอยกันล้มตาย ถ้าใครรีบหนีไปก่อน ไม่มีห่วงหาอะไรในทรัพย์สิน ก็จะรอดชีวิต แต่บางคนไม่รู้จะหนีไปไหนจึงยอมตายอยู่ที่บ้าน ในสมัยนั้น เศรษฐีภรรยาและลูกสาว เห็นว่า ถ้าไม่ยอมทิ้งคฤหาสน์ที่เคยอยู่อย่างสะดวกสบาย ก็คงจะต้องตาย จึงพร้อมใจกันเก็บข้าวของสัมภาระเท่าที่จะถือไปได้ ออกเดินทางไปกรุงโกสัมพี ตั้งใจว่า จะไปขออาศัยอยู่กับโคสกะเศรษฐี เนื่องจากระยะทางอยู่ไกลกันพอสมควร ทำให้เสบียงหมดลงเสียก่อน ร่างกายจึงอิดโรย มาดั้นด้นมาถึงเมืองโกสัมพีแล้ว ก็ได้เข้าไปพำนักที่ศาลานอกเมือง เศรษฐีปรึกษากับภรรยาว่า ขณะนี้ พวกเราน่ะมีร่างกายซูบผอม ไม่มีสง่าราศี เนื้อตัวมอมแมม หากเข้าไปหาโคสกะเศรษฐีในตอนนี้เลย เกรงว่าท่านเศรษฐีจะไม่ต้อนรับ เพราะไม่เชื่อว่าพวกเราคือเศรษฐี ที่มาจากเมืองภัทวดี เราควรพักอยู่ที่นี่สัก 2-3 วัน ให้ร่างกายฟื้นคืนสภาพก่อน จึงค่อยไปเยี่ยมสหาย ในวันรุ่งขึ้น ไปถึงเวลาอาหารเช้า ท่านเศรษฐีก็ได้ส่งลูกสาว ออกเดินทางเข้าไปที่โรงทาน พร้อมกับคนกำพร้าและคนเดินทาง ซึ่งในขณะนั้น มิตรกุดุมพีเป็นผู้จัดแจงทาน เช้าวันนั้น นางได้ขออาหาร3 ห่อ มิตรกุดุมพีก็ให้ตามที่นางขอ เมื่อนางนำห่อข้าวมาแล้ว พ่อแม่ลูกก็นั่งรับประทานร่วมกัน ขณะจะลงมือรับประทาน ภรรยาของเศรษฐีก็ได้บอกว่า ถ้าหากพี่มีสุขภาพแข็งแรง มีผิวพรรณผ่องใสเหมือนเดิม พวกเราก็จะมีความสุขตามพี่ไปด้วย เพราะเป็นโอกาสที่จะได้ไปพบกับโคสกะเศรษฐี ขอให้พี่ รับประทานอาหารทั้งหมดนี้เถิด พวกเราสองแม่ลูกสามารถอดอาหารมื้อนี้ได้ ท่านจะได้เป็นห่วงพวกเราเลย เศรษฐี เห็นความปรารถนาดีเช่นนั้น จึงรับประทานอาหารจนหมดทั้ง3 ห่อ แต่เนื่องจากอดอาหารมาหลายวัน ครั้นรับประทานอาหารมากเกินไป พอตกดึกอาหารไม่ย่อย เกิดความอึดอัดทุรนทุรายจนสิ้นใจ พอรุ่งเช้า มารดาและลูกสาวตื่นขึ้นมา เห็นเศรษฐีตายเสร็จแล้ว ก็ร้องห่มร้องไห้ กับการจากไปโดยไม่ได้สั่งลาของเศรษฐี เมื่อช่วยกันทำฌาปนกิจศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกสาวก็เดินร้องไห้ ไปขออาหารกับพวกคนกำพร้าเหมือนเดิม เมื่อนางขอ2 ห่อ มิตรกุดุมพีก็มอบให้ตามที่นางขอ ครั้นนำมาแล้ว ด้วยความสงสารแม่ ที่หิวมาก จึงบอกให้แม่รับประทานทั้งสองห่อนั่นแหละ ส่วนตัวเองยอมอดอาหารเพื่อแม่ เมื่อแม่รับประทานเข้าไปมากเกินไป อาหารไม่ย่อย ตกดึกคืนนั้น นางจะมีอาการเหมือนท่านเศรษฐี ในที่สุดก็สิ้นใจตายตามไปอีกคนหนึ่ง ลูกสาวเศรษฐีทั้งเสียใจ ทั้งตกใจที่นางเหลือตัวเพียงคนเดียว ภายใน2 วันเท่านั้น นางต้องกลายเป็นหญิงกำพร้าหาที่พึ่งไม่ได้ จากการเผาศพมารดาแล้ว นางก็เดินร้องไห้ไปกับพวกยาจก เพื่อขออาหารเหมือนทุกวัน คราวนี้มิตรกุดุมพีถามว่า ต้องการรับกี่ห่อ มันนางบอกว่าขอห่อเดียวก็พอ จึงสั่งสอนนางว่า หญิงทอย เจ้าจงชิบหายเสียเถิด วันนี้เจ้าเพิ่งจะรู้จักประมาณท้องตัวเองหรือ ธิดามีตระกูล สมบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะ ไม่ได้ฟังผรุสวาทเช่นนั้น จึงเป็นเหมือนถูกหอกทิ่มแทงทรวงอก นางละอายมากที่ถูกกล่าวหาเช่นนั้น แต่ย้อนถามว่า นายทำไมท่านจึงพูดอย่างนั้น มิตรกุดุมพีบอกว่า วันก่อนเจ้ารับข้าวไป3 ห่อ เมื่อวานรับไป2 ห่อ พอวันนี้รับไปห่อเดียว แสดงว่าวันนี้เจ้าเพิ่งจะรู้ประมาณท้องตัวเอง นางบอกความจริงด้วยน้ำตานองหน้าว่า นาย ท่านโปรดจะเข้าใจฉันผิด ขอได้โปรดเมตตารับฟังเหตุผลฉันก่อน ว่าแล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง จนมิตรกุดุมพีเองก็ไม่อาจ กลั้นน้ำตาไว้ได้ เพราะสงสารนางที่ต้องมาผจญ กับความพลัดพราก จึงปลอบใจนางให้สบายใจ แล้วรับนางเป็นเหมือนลูกสาวแท้ๆตัวเอง นำไปพักที่บ้าน ตั้งไว้ในตำแหน่งลูกสาวคนโต แต่ความเมตตาของมิตรกุดุมพี ทำให้นางได้เป็นอยู่อย่างสุขสบายอีกครั้งหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่ง นางสามาได้ฟังเสียงอื้ออึงโรงทาน เหมือนคนกำลังแย่งอาหารกัน จึงถามว่า คุณพ่อ ทำไมคุณพ่อจึงไม่ทำให้พวกเขาเงียบเสียงซะก่อน แล้วค่อยให้ทานล่ะ กุดุมพีบอกว่า พ่อก็อยากจะทำอยู่เหมือนกันแหละ แต่คิดไม่ออก ลูกพอจะมีวิธีการอะไรที่ดีๆบ้างไหมล่ะ แต่ความที่นางเป็นคนฉลาด จึงแนะวิธีการ โดยให้ล้อมโรงทานเสียก่อน ทำประตูไว้สองแห่ง พอประมาณคนเดียวเข้าไปได้เท่านั้น ไอ้คนที่มาขอรับทาน เดินเป็นแถวเข้ามาทางประตูหนึ่งออกประตูหนึ่ง เพราะฉะนั้น พวกยาจกที่มาขอรับทาน จึงไม่ส่งเสียงดังเหมือนเดิม มิตรกุดุมพีพอใจวิธีการนั้นมาก เพราะคนที่มาขอรับทานมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่แย่งกันเหมือนเมื่อก่อน จึงตั้งชื่อนางให้ยาขึ้นว่า สามาวดี หมายถึงรั้วโรงทานที่นางสามา เป็นผู้ทำขึ้น ตั้งแต่นั้นมา ความโกลาหลในโรงทานก็สงบลง ส่วนว่าชีวิตของการเข้าสู่เส้นทางธรรมของนาง จะเป็นอย่างไรนั้น เราค่อยมาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ให้ลูกๆทุกคน มันสั่งสมบุญให้เต็มที่ ทั้งทานศีลภาวนา อีกทั้งมันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว ชีวิตการสร้างบารมีก็จะได้ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน มีแต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆกันทุกคนนะจ๊ะ